ยาฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมได้ในการ OnoderaTV อยู่กับผมในช่วงสปอยมังงะกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่ากันอีกเช่นเคยกับตอนที่หกสิบเท่าไหร่วะหกสิบสี่นะฮะหรือเปล่าหกสิบสี่โอเคหกสิบสี่นะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานั้นเราก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะแต่ก่อนอื่นผมต้องพูดก่อนว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีอาการที่แบบไม่สบายเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแดดออกแดดส่องก็อาจจะมีเสียงที่แบบมีเสียงผักที่อยู่ในคอค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งนะฮะเสียงอาจจะแบบดูไม่ชัดนะแต่ต้องขออภัยไว้ก่อนนะฮะสำหรับตอนนี้นะฮะโอเคนะแต่นั้นเราก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยกันทุยไปรับชมคลิปนี้กันเลยไปกัน
孤独なまま時が経ったって逃げることを覚えたって新しい科学じゃけどこの願いたとえ魔法がなくたって叶えなきゃ違った僕は君とまだ見たい。
ว่าพึงพอใจระดับที่หกสิบสี่ค่ำคืนกับเธอคนนั้นสามก็ตัดภาพมาที่ฉากของลูกาจังนะที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะก็คือใส่ชุดของคาซึยะนะฮะพาง ลูกาจังก็บอกว่าเป็นไงคะเข้าไหมคาซึยะก็ถึงกับน้ำฟวดออกจากปากเลยนะฮะคาซึยะบอกว่าใส่ท่อนล่างด้วยท่อนล่างนะลูกาจังก็บอกเอ๊ะก็กางเกงวอร์มมันไม่น่ารักนี่คะสีดำปิ๊บปีเลยคาซึยะก็บอกว่างั้นก็ใส่เสื้อผ้าของตัวเองสิเฟ้ยลูกาจังก็เลยตอบคาซึยะกลับไปว่าถ้าชุดนักเรียนยับจะทำยังไงล่ะคะคาซึยะก็เลย ส่องใต้ท่อนล่างของลูกาจังก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าของแบบนี้ จะไปมองตรงๆได้อย่างไง คาซึยะก็เลยตะโกนบอกลูกาจังว่าแถมฉันยังไม่ได้พูดเลยนะว่าให้ค้างได้อะลูกาจังก็เลย พูดกับคาซึยะไปว่าเปล่าประโยชน์ค่ะรถไฟก็ไม่วิ่งแล้วคาซึยะคุงไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้ผู้หญิงเดินกลับบ้านท่ามกลางสายฝนคนเดียวซะหน่อยคาซึยะก็เลยบอกหน่อย แล้วก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าล้อกันเล่นใช่ไหมจะให้อยู่กับสิ่งมีชีวิตน่ารักขนาดนี้ทั้งคืนเนี่ยนะ มีเรื่องวิกฤตตั้งเยอะลูกาจังเลยตะโกนพูดกับคาซึยะว่าแล้วอียังคาซึยะก็เลยปิดปากลูกาจังไว้นะฮะคาซึยะก็เลยพูดกับลูกาจังว่าเสียงดังเกินไปแล้วคาซึยะบอกเอ๊ะคาซึยะบอกเดี๋ยวห้องข้างๆเขาได้ยินกันก็แย่สิลูกาจังก็เลย ร้องไห้นะแล้วก็ตะโกนโวยวายบอกว่าใจร้ายมากเวลานี้แล้วยังคิดถึงคุณจิซุรุอีกหรือคะคาซึยะก็บอกว่า เดี๋ยวฉันแค่พูดถึงการรบกวนเพื่อนบ้านเฉยๆคาซึยะก็นึกภาพจิตรุตอนเป็นจอมมารนะแล้วก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าถ้ามิซึฮารู้ว่าลูกะจังมานอนค้างที่นี่แล้วก็ไหนบอกว่าฝืดคบไงแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันคบเล่นๆนะแม่มคบเล่นๆต้องค้างที่ห้องด้วยนะลูกะจังก็ยังพูดกับคาซึยะอีกว่าเข้าใจแล้วค่ะช่วยไม่ได้ แค่ได้นอนค้างก็ถือว่าเป็นอีกก้าวของการเป็นแฟนแล้ว วันนี้ฉันจะทำตามที่เจ้าของบ้านสั่งโอเคนะคะคาซึยะก็เลยปิดปาก <laughs> ลูกะจังอีกรอบนึงนะลูกะจังก็บอกมันอึดอัดนะคะพอได้แล้วเข้าใจแล้วค่ะ คาซึยะก็พึมพำในใจคนเดียวนะอย่างคนบ้าแล้วก็ว่าแต่ว่า ระหว่างที่ทำแบบนี้ตรงนู้นตรงนี้ก็โดนกันไปหมดนี่ก็แย่เหมือนกันลูกกระจังเลยลุกขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นมาว่า วางใจเถอะค่ะ ฉันไม่จู่โจมหรอกคาซึยะก็เลยตะโกนบอกว่า แต่เธอให้ฉันกินตะพางน้ำนะลูกกระจังเลยตอบกับคาซึยะไปว่า ถ้าคาซึยะคุงจัดการตัวเองได้แล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะค่ะเพราะแค่นอนค้างได้ก็บรรลุเป้าหมายของฉันแล้วนะคะ คาซึยะก็เลยปิดปากกระจังอีกรอบนึงนะคาซึยะก็เลยพึมพำใจใจขึ้นมาว่าให้ตายสิจริงหรือเนี่ยยังไงก็ไปใส่กางเกงก่อนไปคาซึยะเลยพูดขึ้นนะลูกกระจังได้ตอบกลับว่าค่ะค่ะค่ะคาซึยะบอกว่าฉันจะนอนที่ห้องครัว อย่าเข้ามาเข้าใกล้เด็ดขาดลูกกระจังได้ตอบกับคาซึยะว่าค่ะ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 โอเคนะคะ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 คาซึยะก็เลยบอกตอบลูกกระจังกลับไปว่าตอบแล้วครั้งเดียวพอเว้ยคาซึยะก็เลยบอกว่าไปอาบน้ำละเหงื่อแตกไปหมดลูกกระจังก็บอกว่าเชิญค่ะคุณสามีคาซึยะก็เลยพูดขึ้นว่าเฮ้อที่นี่นรกเลยหรือสวรรค์จะผ่านคืนนี้ไปได้จริงๆนะเนี่ยถึงลูกกะจังจะพูดแบบนั้นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างยาลาไนกานี่เราอาบน้ำแล้วก็พึมพำในใจนั่นหรือตอนนี้คาซึยะก็จินตนาการตอนที่กำลังปี้กับลูกกะจังอยู่ว่าถ้าเป็นแฟนกันจริงๆป่านนี้คงเงอะจากนั้นลูกชายของคาซึยะก็แข็งตัวขึ้นนะฮะแล้วก็คาซึยะก็เลยพึมพำในใจคนเดียวว่าเฮ้อควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนเดิมปลดปล่อยสักรอบแล้วกันจากนั้นคาซึยะก็ชักว่าวอยู่ในห้องน้ำนะฮะหน้าใสกิ้งเลยลูกกะจังก็เลยพูดกับคาซึยะขึ้นว่าอ่าคาซึคุง ดื่มนมร้อนๆไหมคะคาซึยะที่กำลังเพลียๆกับการชักว่าวอยู่นะฮะก็พูดขึ้นมาเออเออจากนั้นลูกกะจังก็เห็นท่าทางพิลึกกึกกือของคาซึยะก็เลยพูดขึ้นมาว่าไปทำอะไรมาคะในห้องน้ำคาซึยะก็เลยหยิบนมของลูกกะจังขึ้นมาดื่มนะฮะปั๊บแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเปล่านะลูกกะจังก็เลยสงสัยนะ ทำแน่นอนจากนั้นลูกกาจังก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเล่นนะฮะ คาซึยะก็เลยพูดขึ้นมาว่าอะไรนะ TikTok หรือลูกกาจังก็เลยพูดขึ้นว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นแฮะเอ๊ะกดไลค์แปดหมื่นเลยหรือสุดยอดเลยนี่ทำเล่นกับเพื่อนแล้วมันดันไปขึ้นที่หน้าแนะนำนะคะคาซึยะก็เลยพึมพำในใจขึ้นมาว่า ก็เพราะว่าน่ารักต่างหากนะใครๆก็ต้องติดแบบนั้นแง่อยู่แล้วล่ะนะสาวสวยแบบนี้หาไม่ได้ง่ายปกติเวลาเจอลูกะจังจะต้องเป็นชุดสำหรับเดทเพิ่งเคยเห็นแต่แต่งชิวๆแบบนี้ครั้งแรกเนินหน้าอกนั่นกับผิวที่ทำให้รู้สึกร้อนเผายิ่งมองใกล้ๆทั้งขาวเซ็กซี่จังปกติลูกะจังเป็นแบบนี้หรือเนี่ยจากนั้นลูกะจังก็เอาโทรศัพท์จะไปเก็บในกระเป๋านะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าอ่ะจริงสิดูรูปสติกเกอร์ที่ฉันถ่ายกับเพื่อนไหมคะจากนั้นมันก็เป็นถุงยางอนามัยแล้วผมก็มาจากกระเป๋าลูกะจังนะคาซึยะก็เลยตกใจตัวเกรงนะกับหำแข็งอีกรอบหนึ่งนะอย่างวะลูกะจังก็เลย ปิดถุงยางอนามัยนะฮะ คาซึยะก็ยังไม่ได้สตินะฮะแล้วก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าถุงยางถุงยางแน่นอนทำไมกันทำไมลูกะจังถึงมีของแบบนั้น คาซึยะก็เลยพูดว่าอะเออ แล้วก็พึมพำในใจขึ้นมาอีกว่านี่มันอะไรกันแย่แล้วไม่ไหวไม่ไหว เหมือนเวลาหยุดเดินเลยลูกะจังก็เขินแดงเหมือนกันนะฮะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเออฉันจะช่วยทำเป็นไม่เห็นด้วยนะคะแค่เอามาเผื่อนะคะเอามาเผื่อคาซึยะก็เลยเขินหน้าแดงขึ้นไปอีกนะฮะแล้วก็หยิบถุงยางนะฮะมาแล้วก็เข้าไปนอนนะฮะแล้วก็บอกว่านอนแล้วลูกะจังก็เลยตกใจอะอย่างวะคาซึยะก็เลยพึมพำในใจคนเดียวว่าใครจะไปทนได้ล่ะฟะจากนั้นก็ภาพมาตัดตอนมาเวลาห้าทุ่มสี่สิบนะฮะคาซึยะก็ยังนอนมโนไปทั่วอยู่นะฮะจินตนาการเรื่องสิบแปดบวกลามกสารเลวชั่วช้าสารทางไปทั่วนะฮะแล้วก็พึมพำในใจขึ้นมาว่า เฮ้อ นอนก็ไม่หลับ ลูกะจังนอนหรือยังนะ ผ่านมาสามสิบนาทีแล้วจากนั้นคาซึยะก็ยังไม่หยุดแพร่มในใจนะฮะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าดีนะที่ช่วยตัวเองไปรอบนึงถ้าเราไปช่วยตัวเองไปไม่ช่วยตัวเองไปจะเป็นยังไงแต่เป็นอะไรไปนะลูกะจังถึงปกติจะมุกทะลุ อยู่แล้วแต่วันนี้มันเพิ่มระดับไปอีกไหนจะแกงกะหรี่ตะภาพน้ำไหนจะนอนค้างไม่ดึงดันไปหน่อยหรือคงอดทนเรื่องมิซึฮาระมาเยอะน่าดูจากนั้นคาซึยะก็ นึกภาพตอนลูกะจังนะพูดนะการทำอาหารให้แฟนมันรู้สึกแบบนี้นี่เองคาซึยะก็ตัวเกรงนะเหมือนมีอะไรมาสะกิดอยู่ข้างหลังนะแล้วก็เอะใจนะเอ๊ะจากนั้นก็เป็นฝ่ามือของลูกะจังนะมาทาบท้าตรงแผ่นหลังของคาซึยะนะคาซึยะก็เลยลนลานนะแล้วก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าอะไรนะมีอะไรจับหลังเราอยู่ ลมหรือ บ้าน่ะเป็นไปไม่ได้ความรู้สึกนี่มันขยับอยู่ไม่ผิดแน่นอนก็เป็น ลูกะจังมานอนข้างๆข้างหลังคาซึยะนะฮะแล้วก็พูดขึ้นมาว่า คาซึยะคุงจากนั้นลูกะจังก็พยายามลูบไล้ลูบเล้าคาซึยะนะฮะจนคาซึยะหำแข็งอีกรอบนึงนะฮะ จากนั้นสะดุดรักยัยแฟนเช่าในตอนที่หกสิบสี่ก็ขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะถ้าเกิดใครอยากรับชมคลิปตอนที่หกสิบห้าไวๆก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe เข้ามากันเยอะๆนะต้องขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดไลค์และกด subscribe นะฮะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไปโยนาลา
君の目が覚めたら変わらないよ。君と手をつないだら。